สวัสดีค่ะทุกคน กิจกรรมยามเย็นนะคะ <laughs> Wieder schneller! Schneller, da kommt Monster! <laughs> สนามเด็กเล่น หน้าร้อนเด็กจะเยอะตรงนี้ มันอยู่ใกล้โรงเรียนอนุบาล อยู่หลังบ้านนะคะ ใกล้บ้าน